ปานถึกเหยียบใจอายตายทั้งเป็นนะครับ
นั่งลงด้วย เยอะอ่ะ แล้ว inner มาเต็ม
มัน feel มันมาก็ดนตรี
inner มาเต็มเอา inner
feel มันจะมาก็ดนตรี
inner มันต้องตรงไหนก็ inner
ทำใจดีๆนะครับ บอกเลยว่า ไม่มีทางหาย
ไม่มีทางรักษาได้เลย
รักษาไม่ได้เลย
ครับ ทีนี้ก็พาไปหาแนนที่ต้องจัดที่ ต่อยเลย ต่อยเลย ต่อยเลยล้ม พูด
บอกมึงว่าแนนกับลูกมึงในท้องกำลังจะตาย
ประมาณนั้น ป้งป้งป้ง พูด พูดมา แนนแล้วลูกมึงที่อยู่ในท้องกำลังจะตาย กูอยากจะบอกมึงอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะกูอยากจะบอกมึงว่า อะไรอย่างเงี้ย
ลูกมึงในท้องกำลังจะตาย
ประมาณนั้นหนึ่งไป เอ้ยอีกทีอีกที โอเค
สะบัดหน้าต้องมากกว่านั้น
สะบัดหน้าแล้วตะโกนบอกว่าไง
กูจะบอกอะไรกับมึงลูกกับเมียมึงในท้อง
นั่นแล้วลูกมึง ลูกในท้องมึงกำลังจะตายพูดกันไหนก็ได้
คือพูดขัดๆอย่างเงี้ยโอเค